แนะนำตัว
ครับผมผม พิพัฒน์ ต้นกัญญานะครับอดีตทีมชาติไทยนะครับตอนนี้สังกัดพัทยาดิสคัฟเวอรี่ยูไนเต็ด T3 ภาคตะวันออกครับผม
เอ่อพูดพูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับผม
เกมวันนี้นะครับก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่เพราะว่าปลวกแดงเขา สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นทีมเต็งของภาคตะวันออกเพราะว่าระดมตัวผู้เล่นมาแล้วก็เก็บตัวมาร่วม สองถึงสาม เดือนแล้วนะครับสำหรับทีมเรานั้นตอนแรกนะครับทางผู้บริหารจะขอพักทีมก็เลย มีปัญหาในการที่จะ รวมตัวเก็บตัวซ้อมครับซึ่งผมก็และทีมงานก็พร้อมที่จะกลับมาซ้อมแต่ถามว่ายังไม่ ทางสมาคมเนี่ยไม่มีงบประมาณให้ตอนแรกนะครับก็เลยคิดว่าจะพักทีมแต่ทีนี้พอทุกทีมเนี่ยเขากลับมารวมกันแข่งนะครับซึ่งใช้งบประมาณ ในส่วนที่ของของแต่ละทีมมีพวกเราก็เลยรวมใจน้องๆแล้วก็เด็กศิษย์เก่ากลับมาช่วยทีมครับเพื่อเป้าหมายของฤดูกาลนี้ก็คืออยู่กลางๆตารางนะครับโซนบนของตารางครับผมครับ
เป้าหมายในนัดต่อๆไปอะครับ
นัดต่อไปในบ้านเจอนาวิกซึ่งนาวิกเขาก็ยังไม่ชนะใครเหมือนกันนะครับซึ่ง บอลก็อันตรายครับเพราะว่าบอลเขาเรียกว่าอะไร หลังพิงเชือกด้วยกันทั้งคู่นะครับซึ่งผมคิดว่าก็เกมกันออกมาสูสีแล้วก็น่าจะสนุกครับผมก็จะเปิดเกมรุกเข้าแลกเหมือนเดิมครับผมซึ่งจะเอาใจแฟนๆที่ตามเชียร์ในบ้านครับผม
ฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับผม
ครับผมก็ ฝากถึงแฟนบอลพัทยานะครับเพราะผมก็ห่างหายจากวงการฟุตบอลไปสอง สองปีนะครับที่แขวนสตั๊ดไปพอดีช่วงโควิดแล้วก็นักเตะไทยศูนย์หน้าเนี่ยหายากนะครับก็เลย กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้ ยิงลูกแรกในฤดูกาลนะครับซึ่งเป็นลูกจุดโทษลูกที่สองให้กับทีมครับก็ภูมิใจนะครับคิดว่าแมตช์ต่อไปในบ้านผมว่าจะคว้าสามแต้มเพื่อเอาใจแฟนๆพัทยาให้ได้ครับผมขอบคุณมากครับ